ครับ ชอชัยชนะไก่ชนครับ วันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกว่าวันดับนะครับ บุญข้าวสาก คือวันนี้เป็นวันปล่อยผี คือเราก็จะระลึกถึงบรรพบุรุษของเรานะครับ หลังจากเราไปนามาเราก็มานาครับ ก็เตรียมของหวานของคาวของเปรี้ยวมาใส่นาเราครับ หลังจากกลับมาจากวัดนะครับ เราก็ไปทำพิธีทางวัดมาแล้วนะครับ เอาข้าวตอกข้าวสาก ภาษาลาวเขาเอิ้นข้าวสากครับ เอาข้าวสากไปวัดมาแล้ว เฮาก็นี่แหละครับ เอาของส้มของหวานมาให้ครับ คำหมากคำพลูกอกยาใหญ่มาให้บรรพบุรุษของเฮาครับ นี่แหละครับ เป็นประเพณีอีสานที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วครับ เป็นประเพณีที่ว่า คนภาคอีสานที่ปฏิบัติประจำนะครับ ที่ปฏิบัติมาแบบนี้ตลอดนะครับ ก็คือว่าเป็นประเพณีของอีสานครับ บุญเขาบุญข้าวสาก แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็สารทไทยครับ เขามีสารทไทยอีกนี่ครับ นี่เป็นบุญเขานี่มือมือนี่มือดับครับ มือนี่สารทลาวเขากับบรรระลึกถึงบรรพบุรุษของเขาแล้วครับ นี่ของหวานของเปรี้ยวถึงอาหารการกินเขาผักมีซีใบเขาเตรียมมาให้บรรใส่หน้าเขาครับ นี่ละพ่อแม่เขาเคยพาเฮ็ดมาจังซี่ครับ ว่าเขาเฮ็ดเขาต้องสืบทอด จากพ่อจากแม่เขานะครับ ว่าเพิ่นพาเฮ็ดมาจั่งใดเขาก็สืบสานต่อเพิ่นนะครับ เป็นประเพณีเป็นประเพณีของคนอีสานนะครับ เด้อขออนุญาตเพื่อนๆได้หลายครับ ที่ว่ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ออกมาหน้าครับตอนนี้หลังจากเสร็จธุรกิจอยู่ภารกิจอยู่วัดแล้วครับ ไปร่วมอยู่วัดแล้วก็ออกมาหน้าเจ้าของครับ แล้วก็เอามาเอาของพวกนี้มาใส่หน้าครับ เพิ่นกำลังตั้งท้อง เพิ่นกำลังม่านภาษาลาวเพิ่นว่าเพิ่นกำลังตั้งท้อง เพิ่นกำลังม่าน เพิ่นอยากของส้มของหวานเทิงข้าวน้ำซ้ำปลาเตรียมมาให้เพิ่นครับ นี่แหละครับ ประเพณีอีสานครับผมแล้วก็สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณครับพักใจเพื่อนๆที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เด้อช่อชัยชนะไก่ชนครับ ขอบคุณด้วยความจริงใจครับ ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณครับ